สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย
โอเค
นี่ก็อยู่กับเกม Horror the Hospital แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับ พึกและป้อง ขอเสียงหน่อย
ใช่แล้ว
อยู่แล้วอะครับเหมือนเดิม
ไอ เฮ้ย มีเพื่อนเท่ากับมีผี จริงๆเลยพวกมึงอ่ะ
โดยเฉพาะกูแหละ
จริง
เดี๋ยวตัดเข้าไป
ใจเย็น
เดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมดีกว่า เข้ามาอยู่ในเกม มาเข้าอยู่ในเกมแล้วนะ อุ้ย มืดมาก
ๆ
อุ้ย
ไม่ชอบ
ออกได้ไหม กลัว
ไม่ได้ได้ไม่ได้
นี่กุญแจอยู่นี่
เนี่ย
ไม่ไหว
กูกูสาหาให้มึงเล่นแล้วนะ
เกลียดพวกมึงว่ะ
ไม่ไหวแล้วเออ
ไม่น่ากลัวหรอก
จำเออเอาเอาทะลุได้เลยเหรอ
เอาวันนึงนะ
เอาเอาทะลุได้เลยเหรอเอา
ประประตู
คนมันจริงนะสพลัง
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
เฮ้ย
อะไร อะไร
ดูดิ ดูดิ
อุ้ย
ไอ้เชี่ยตกใจหมด
โย
ห้าสิบปักแตกอีกแล้ว ไม่ไป ได้ไหมไม่ไปได้
I will fight
ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะทำไมเราไม่ได้ยิน
ไหม
เออ
เสียงอะไรเลย
เดี๋ยวเขาเพิ่มเสียงนะฮะ
ใครอ่ะ
ไหน
ไหนไหน
อ๋อไม่มีอะไร
โอ้หลอน เออ
คาเฟทีเรีย
เออ
มึงจะโดนฆ่าในเซคาเฟทีเรียเว้ย
ไปไปไปทำไมทางออกมันต้องเป็นสีแดงตลอดวะไม่ชอบเลยอะ
ไม่มันทำให้เห็นชัดไงมันทำให้เห็นชัดเลย
โอ้ยเฮ
แล้วเป็นแบบผีมันจะมา
ล เฮล
มาช่วย
ทางออก นี่ทางออกเออ
กูจับสแกร์
เฮ้ยโชว์ใครนอนอยู่อะเห็นไหม
เออไปดูไหม
ไมเคิล
เอาไป
โอ้ติดติด
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรอะ
เขาตายแล้ว เขาตายแล้วโ
โอ้
เขาตายด้วยความกลัวเขาโดนควักลูกตาและควักลิ้น
อ้ แขนของเขา แขนของนาย
แขนของเขา
แขนของนาย
แขนเขาแน่
ไปนำดิฟ้องนะ
เฮ้ยทางนี้เปิดทางนี้เปิดไปทางนี้ไหม
พี่ผมไปดิไปดิ ผมกลัวจริงนะ
โอ้
เฮ้ย
มันมีตัวอะไรไม่รู้ยืนอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นตัวดำๆไอ้เหี้ยมันยืนอยู่ตรงเนี้ย
เดโมกอร์กอน
โอ้ยกูได้กูแจน
สีอะไร
เอ่อเอส
ขาว
โอ้ย
ไป ไปละ
เริ่มจิต
เดโมกอ
ไอ้เพลงมันเงียบจัง
นี่นี่นี่ มาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
มันไม่มีเพลงด้วยนะเกมเนี้ย
มันเงียบจัง
ห้องโถง
น่ากลัวจัง เข้าไปดิ
ช่วง
ตากล้องไม่อยากเจอผี
ไม่มีแอนิเมชัน
ตากล้องไม่อยากเจอผี เอ้ยมีโน้ตด้วย
อะไรอ่ะวิวิไฮยู
มีฮาอยู่
หลังมึงอ่ะ
ข้าง
เฮ้ย เฮ้ย
ๆเสียงอะไรเสียงอะไร
เมเดโมกอร์กอน
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เดโมเกก้อนอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยกูว่าเซตสีดำไอ้เหี้ย เฮ้ยที่ประหาร
แสงสีดำ
ที่ที่ประหารยุคสมัยไหนวะน่ะ ยุคครีเทเชียน
แล้วกูเจอกูเจอที่ขังที่ไขอะไรที่อย่าง
ไข่เหรอ
มันเป็นที่สะเดาะกรอ่ะ
อืมลองไปตรงออฟฟิศดูไหม
เนี่ย
เออ
ไม่เปิดได้
แล้วเข้าไปเลย
ได้คีย์การ์ดได้คีย์การ์ด
เออหมดแล้วมะ
มีอะไรอีกไหม
ไม่น่ามีละ
ไม่มีแล้ว
มีเดโมโคกอนไง
อืม
<laughs> ไป
ไอ้ตรงห้องนี้เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
คาเมราโร
อ๋ออ๋อมันอ๋อมันเปิดนานละ
เชื่อกู
ไปห้องนี้ห้องประหารเนี่ย
อ๋อห้องประหาร
อ๋อ เฮ้ย ไปได้เหรอเอ้า
เอ้ย Jesus
เอ้าเดี๋ยว
เอาเอาคีย์การ์ดไป
เฮ้ย
ใช่
ไข
ลูดลูดแม่กุญแจเฮีย
เอ้ยน่ากลัว
เฮ้ยห้องวงจรปิด
น่ากลัวเหมือนที่ประหารมากกว่าโรงพยาบาลอีกเนี่ย
อันนี้กล้องเหรอ
อันนั้นมันเป็นที่ชาร์จไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
ใช่ไหม
เอาบำบัดบำบัดจิตหรือเปล่า
อืมนี่มันมันเขียนว่า
เออ
camera room อะ
โจโจโจ ข้างข้างหน้ามันเขียนว่าอะไรวะ
อัมเบอร์
Nightmare ความมืด
ฝันร้าย
เฮ้ย
เฮ้ย ฮะ
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย คนหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอตั้งใจอยู่ไปด้วย
Purple guy Purple guy
ขอตั้งใจดูว่ามันคืออะไรวะ
มันคือตัวมึง
อ๋ออาจจะเป็นพวกเรานะ เออใช่ใช่ใช่มันคือกระจกสะท้อนพวกเราเลย
อ่ะ
มึงลองไปอยู่ไกลๆดิ
ดูดิดิกูหันไป
เออเนี่ยมันไปขึ้นตัวกูแล้วมันขึ้นตัวกูมันขึ้นตัวกู
เออมึงรู้สึกด้วย ตัวกูขาวจั่วเลย
ตัวมันขาวจัวเลยอาจจะเป็นเพราะผิวนะ
เขียนอะไรวะ
เออดูสิ
เออ
มันอาจจะดูที่สีผิวนี่อะไรอ่ะ ไนท์แมร์ฟันร้าย
ก็เอาเข้าห้องเก็บของก่อน
ฟันร้าย
เฮ้ย
ไป
เฮียแม่ง
อะไรอะไรอะไร
ไม่รู้เสียงอะไรอะตก
ตกใจผีตัวเองเหรอ
ตกตกใจตัวเอง เออห้องนี้มาทำไมอะอย่าดันกันขอร้องขอร้องอย่ามาดันกันได้ขอร้อง
เอา หลอกมาโดน jump scare แน่ๆโจ
กูตกใจผียังไงเออ
ตกใจกูตกใจ
เออมึงมี Stand อ่ะ
สตาร์เพทินัม
ไม่เว้ย
ระวังลื่น
ระวังลื่น
ไปดิไปไปไปหนูทดลองหนูลองยา
เฮ้ยมันมันมันยืนอยู่ด้านนี้มันยืนอยู่ด้านนี้
เฮ้ย Hello
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเ
เฮ้ย
เมื่อกี้มันเป็นผีนี่
ฮ้ยมีคนมีคน
เมื่อกี้มันเป็น
มีคน
เฮ้ยเป็นคนเอาคน
ผี เอ้าเอ้าเฮ้ย
มีคนมีผีเอามีผีมีคน
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอ
แล้วมันกลายเป็นผี
ขอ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 ตากล้องดูหน่อยขอตากล้องดูหน่อย
มีคนมีผี
เอ้า
มีคนมีผีมีผีมีคน
โชว์ดูดิโชว์เห็นไหมโชว์โชว์มาดูโชว์มาดู
เห็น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 แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อะไรเนี่ย ด็อกเตอร์
ไอโชว์อันนี้มันเขียนว่าห้องอันตราย
ออฟฟิศ
ด็อกเตอร์ออฟฟิศ
doctor office ห้องของหมอ ไม่ไม่คนนี้เขาโดนควักลูกตาแค่ข้างเดียว
อืมเดี๋ยวตาย
หรือว่าโดนขีด
ไม่เนี่ยคุณแจ
อืมกูใจหน่อยเฮ้ยพึกพึกเรา
ช่วยเขาเถอะ ช่วยเขา
มีแต่ห้องมืดมืดสี่เหลี่ยมแล้วนั่นนะ ไม่ได้มันเปิดไม่ได้
กูว่าละ
ห้องผีเปิดช่วยผีหรือไปไม่ได้นะ
ไม่ได้เออ
ไป ตะกล้อง
ดีฮะ
อะไรอ่ะ
ตะกล้องเราดู
ทำไมรูปอะไรอ่ะ
ขวาร้ายซ้ายดีไปไหนก่อน
ไปซ้าย
ไปขวา มาเพื่อซ้ายเหรอ ไปมามาซ้าย
ไปซ้ายดีก่อน
เออไปดีกัน
ไปดีมาดีนะลูกหลาน
เออเฮ้ย มีไฟด้วยมีไฟแล้วก็มีเสียงกลัวเหงื่อตกแล้วเนี่ย
อะไร หัวใจหยุดเต้น
โอ้โห
ฮะ ไอ้กูกูหันมาตอนนั้นเลยพอดีผี
อะไร
ผีเหลี่ยม
ไอ้เหี้ย เหี้ย ผี jump scare สัตว์ เป็นโมเดล สาม ดี
ทรี ดี อ๋อแสดงว่าเราต้องไปขวาก่อนเหรอเราต้องไปซ้ายก่อนมาดีเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไร
เฮ้ยอย่าดันกันอย่าดันกัน
มันจะเออ
กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ยตรงนี้เปิดด้วยเหรอ ไม่เข้านะไม่เข้าจริงตรง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เออ เอ้ยกุญแจกุญแจกุญแจ
เก็บเลย
โอ้โห
เฮ้ย
ตกใจผีโช
ไอ้ไอ้ชิดกูตกใจมึง
ตกใจ Stand มึงอ่ะ
คนหัวลุก
สตาร์ที่นำ
คนหัวลุก
ไม่ใช่เว้ย Star Platinum ต้องเป็น Stand Stand เหรอ Stand ระยะไกล
เปิดนะ เออ
เออไปเลย
งั้นเราก็มาถูกใช่ไหมเนี่ย
จ้า
เรามาขวา
ตากล้องตากล้องน
ทำไมต้องกูวะ เฮ้ยอะไรอะเอ็น
ำก็อยากเห็นไม่ใช่เหรอ
กูไม่ไปกูไม่ไป
สวัสดีครับพี่
เอ้า
อะ
เอาจบแล้วเหรอ
เอาพี่ครับพี่ครับเอาได้แล้ว
อ๋อ
เอาแสดงว่าเรามาถูกทางเหรอ
เอาแค่นี้เหรอนี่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 
จบแล้วเหรอ
ดัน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 
ดันดัน จบรายการไหม
เอามันไปฝั่งขวาด้วยไหม
เออจบจบรายการไหม
เออ
แข็งเธอ
จบรายการ
ไม่ยังมียังมีพระโจ้
เอ้ยไม่จบจบรายการเลยเดี๋ยวเราค่อยเอาไปรวบตัดต่อทีหลัง
ยังมีพระสอง
จบแล้วเหรอ
งั้น
อ้าวเตะออก
จบแล้ว
ขอจบ คลิปไปเพียงเท่านี้ฮะไปละ